ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์จับผิดคำสารภาพผู้กำกับโจ้ เป็นข้อข้อ ซัดปฏิรูปตำรวจ เจ็ด ปี แต่ได้ถุงคลุมหัวฆ่าเลือดเย็น ผู้กำกับโจ้ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ในหัวข้อปฏิรูปตำรวจ เจ็ด ปี ได้ถุงคลุมหัวฆ่า แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่ พันตำรวจเอก ทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ พร้อมตำรวจ เจ็ด คน ก่อเหตุทรมานผู้ต้องหาในคดียาเสพติด จนเสียชีวิต โดยระบุว่าผู้กำกับโจ้ มือคลุมถุงฆ่า หลังจากหนีไปตั้งหลักได้ สองสาม วัน ก็ออกมาพูดเท่ๆ ตามที่เตรียมมาว่า หนึ่ง ไม่เจตนาฆ่า ต้องการขยายผล เรื่องยาเสพติดเพื่อประชาชน วงเล็บ แต่ชาวบ้านเดินดินเห็นแล้ว เสียวสันหลัง หากเผลอไปเอาคนบริสุทธิ์มารีด จะตายฟรีอย่างทรมาน ไม่สงสัยเลยว่าทำไมตำรวจยิ่งจับยาเสพติด มันยิ่งแยะ สอง ทำเป็นครั้งแรก วงเล็บ พูดเหมือนโจรสารภาพเป๊ะ เพิ่งทำครั้งแรก ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งที่ถูกจับได้นี่แหละ สาม ลูกน้องห้ามแล้ว ลงมือคนเดียว วงเล็บ โอ้โห พูดอย่างเท่ แต่การกระทำคนละอย่าง ร่วมด้วยช่วยกันแท้ๆ นายรัดคอ ลูกน้องช่วย จับมือกดไม่ให้ดิ้น สี่ เป็นเคสใหญ่ เลยลงไปหาข้อมูลด้วยตัวเอง วงเล็บ อ้อ ทำแบบนี้นี่เอง ถึงจับได้มาก เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเคสใหญ่ต้องทำแบบนี้ ห้า ผู้ต้องหาไม่ยอมบอกความจริง คลุมถุง เพราะไม่อยากให้เห็นหน้า นั่นแน่ รู้จักเลี่ยง เบี่ยงเบน ข้อหาเจตนาฆ่า อ้างว่าไม่ต้องการให้เห็นหน้า แต่ใช้ถุงคลุมตั้งหกชั้น รัดคอไม่ปล่อย ช่างโหด เหลือบรรยาย ไหนบอกทำครั้งแรก ท่าทาง ทะมัดทะแมง คล่องแคล่ว เชี่ยวชาญ เสียเหลือเกิน หก เรื่องเงิน ไม่มีแน่นอน ไม่เคยทุจริต วงเล็บ โธ่ ผู้ต้องหาตาย ทุรนทุรายกลางโรงพักไปแล้ว จะไปแย้งยังไง ไม่ได้พูดเรื่องเงิน แต่ถามหายา ก็ถ้าไม่มียา แล้วจะไปรีดเงินอะไรได้ เจ็ด หลังผู้ต้องหาเสียชีวิต เลยตกใจคิดว่าจะแจ้งพ่อผู้ต้องหาก่อน แล้วหารือกันวงเล็บ แบบนี้เรียกว่าตกใจเหรอครับ วางแผนดิบดี แจ้งความเท็จว่าผู้ต้องหาเสพยาเกินขนาด บนโรงพัก นี่ขนาดตกใจนะครับ สุดยอดจริงๆ แปด ถอดกล้องวงจรปิด เพราะช็อก วงเล็บ ไม่ใช่แล้วครับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นงานเลยล่ะ ทำลายหลักฐานก่อน แต่ผิดคิวไปหน่อย เพราะมีตำรวจกู้เซิร์ฟเวอร์ มาแฉ สงสัยแค้นโจ้มาก เก้ เก้า สารภาพว่าตั้งใจทำงานแต่พลั้งมือไปหน่อยวงเล็บ ดูท่าแบบนี้ตั้งใจรัดคอมากกว่าประชาชนเห็นแล้ว จ้าว่าตั้งใจทำงานจริงจังมากๆ สิบ อโหสิกรรมคนปล่อยคลิป วงเล็บ เออ แปลก แทนที่จะอโหสิกรรมคนตาย ครอบครัว ดันบอกอโหสิกรรมคนปล่อยคลิป แสดงว่ามันมีอะไรขัดกันอยู่
ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ด่วนพบหลักฐานใหม่ ตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาหนักลุงพลเพิ่ม จากกรณีศาลอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาวัยสามขวบ ซึ่งหายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก่อนถูกพบศพเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอกใน สาม ข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามข่าวที่เคยนำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม อัยการจังหวัดมุกดาหารได้เรียกนายชัยพลมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนปล่อยตัวกลับไปโดยไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆนั้น มีรายงานว่าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารได้ยื่นฟ้องข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายชัยพลซึ่งอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวน จึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหาในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ระหว่างโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและให้สอบปากคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไป โดยมีรายงานว่า และจะมีการเรียกนายชัยพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในเวลา สิบสามนาฬิกา ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหา เจตนาฆ่า คดีน้องชมพู่ ลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคดีน้องชมพู่โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเจตนาฆ่า จากกรณีเจ้าหน้าที่ เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาโดยระบุสถานที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยพลวิภาพร้อมด้วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัวได้เดินทางมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในฐานความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด โดยเจ้าตัวให้การปฏิเสธก่อนเดินทางกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด สำหรับคดีนี้พนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยสอดคล้องกับพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนจึงให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมโดยให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับนายชัยพลในข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม และให้สอบคำให้การของผู้ต้องหาไว้เป็นพยานหลักฐาน เพื่อประกอบไว้ในสำนวนการสอบสวนต่อไป ทั้งนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับนายชัยพลไปแล้วสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป และแจ้ง เพิ่มอีกวันนี้คือข้อหาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ความคืบหน้าล่าสุด สาเหตุโดนหักหลังแฉด้านมืด คดีผู้กำกับโจ้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่โดนหักหลังเพราะข้ามหน้ารุ่นพี่ แฉด้านมืดสีกากีคดีผู้กำกับโจ้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกครั้งนี้ แต่โดนหักหลังเพราะข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่ จากกรณีข่าวดังร้อนไปทั่วโลกออนไลน์สำหรับกรณีของ พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล ผกก.สภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ที่มีคลิปหลุดออกมาว่อนโลกโซเชียลในลักษณะที่คล้ายว่ากลุ่มตำรวจหลายนายช่วยกันทำร้าย ผู้ต้องหาคดียาเสพติดโดยการใช้ถุงคลุมหัวหลายชั้น จนทำให้ผู้ต้องหานั้นขาดอากาศหายใจกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด แต่ผลชันสูตรกลับออกมาว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวเสพยาเสพติดเกินขนาดจนเสียชีวิต หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเปิดเผยการครอบครองรถยนต์ของ พันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้พบว่ามีการครอบครอง รถทั้งหมด ยี่สิบเก้า คัน ซึ่งแสดงถึงความร่ำรวยที่ผิดปกติ และมีเงินหลายร้อยล้านบาท ทั้งที่มีเงินเดือนประมาณ สี่หมื่น บาทเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นรถหรู ดังกล่าว มาจากค่ายดังทั้งนั้น ซึ่งหาก การตรวจสอบรถหรูนำเข้าอย่างผิดกฎหมาย ก็พร้อมขยายผลต่อไปว่า มีเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ล่าสุด นิตยสาร Cops Magazine ซึ่งเป็นนิตยสารเกี่ยวกับวงการตำรวจได้มีการพูดถึงกรณีดังกล่าวว่า ตัวผู้กำกับโจ้นั้นเป็นคนหนุ่มที่ก้าวพรวด ข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่ ปาดหน้าเค้ก หัวเก้าอี้ผู้กำกับเมืองนครสวรรค์ไปครอง ทำให้มีหลายคนรอจ้องทิ่มแทงอยู่แล้ว กระทั่งถึงวันที่เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ โดยจุดหักเหของคดีนี้ จากที่เรื่องเงียบๆกลายเป็นโด่งดัง เกิดขึ้นเพราะ ลูกน้องนำความลับ เรื่องนี้ไปร้องเรียนผ่านสื่อ แล้วกล่าวหาเจ้านายว่าเป็นคนรีดเงินผู้ต้องหาคดียาเสพติด และเอาถุงดำคลุมหัวจนตาย นับเป็นการป้ายข้อหา ประพฤติมิชอบร้ายแรงกรรโชกทรัพย์ และเจตนาฆ่าใส่ผู้กำกับโจ้ ทำให้ตอนนี้กำลังได้รับมรสุมอย่างหนัก นอกจากนี้บางแหล่งข่าวรายงานว่าสาเหตุที่ลูกน้องปล่อยคลิปนี้แทนที่จะลบตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเพราะถูกผู้กำกับโจ้ รีดไถเงินเพื่อเอาไปปิดปาก ให้คนใกล้ชิดผู้เสียชีวิต ทั้งที่คนที่ทำให้ผู้ต้องหาตายไม่ใช่ลูกน้องแต่คือผู้กำกับโจ้เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมอบคลิปไปให้กับทนายคนหนึ่ง แต่ทนายคนนั้นกลับไม่ยอมเผยแพร่ และมีข่าวว่าเอาคลิปไปต่อรองหาผลประโยชน์อีก ทางลูกน้องจึงกลัวภัยจะมาถึงตัวจึงเอาคลิปไปมอบให้กับทนายสิทธานำมาสู่การเปิดโปงดังกล่าว